ตอนนี้เป็นเวลา 5:40 น.ครับ เรามาอยู่ทางขึ้นของภูชี้ฟ้านะครับ วันนี้รู้สึกว่าฟ้าจะปิด หมอกเต็มไปหมดเลยครับ บริเวณรอบนอกนี้ฮะ ข้างบนนี้ก็น่าจะมีหมอกหนาวันนี้ เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นพระอาทิตย์หรือเปล่านะครับ ก็ต้องขึ้นไปลุ้นกันดู โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูข้างบนกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาเกือบมาถึงยอดแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่เมตรนะครับ ไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงแล้ว แต่ว่า ผมจะรอลุ้นว่าวันนี้ฟ้าจะเปิดไหม เพราะว่าเราจะรอถ่ายรูป ตรงวิวตรงนี้ก่อน ถ้าฟ้าเปิด เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบน รอดูนะครับ รอลุ้นกันว่าเป็นยังไง โอเคครับ คือตอนนี้ ผมก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม กำลังรอลุ้นอยู่ว่า เราจะเห็น ยอดหน้าผาตรงนี้ไหม แต่หมอกก็ยังหนาอยู่นะครับ แต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วล่ะ ดูจากแสง ก็รอมาลุ้นกันนะครับ
ก็มีเรื่องจะปรึกษา เรื่องมีอยู่ว่า แฟนเก่ามาขอคืนดี เขาถามว่ากูยังรักเขาไหมจำเรื่องของเขาได้บ่ แต่กูเสือลืมไปหมดแล้ว กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขา พบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนเปลี่ยน เขาทำหัวใจกูพังแท้
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเศษแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ยังมีหมอกหนาอยู่ เราก็ยังไม่เห็น ยอดภูเลยนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะรอดู ว่าจะรอกันต่อไปหรือว่า เราจะเดินลงกลับดี นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังหนาอยู่เลยฮะ ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับ อันนี้เราก็กำลังจะเดินลงนะครับ สรุปว่า วันนี้เราก็ผิดหวังเล็กน้อย ที่ว่าไม่มีแสง แต่ว่า เราคงได้อีกบรรยากาศหนึ่งก็คือหมอก คือธรรมชาตินะครับ คือเราคาดเดาไม่ได้ แต่ว่าความงามของธรรมชาติอ่ะ ก็จะเปลี่ยนไปตามรูปแบบการตามกาลเวลาของเขานะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจถึงจุดนี้ คือมีหมอกก็จะมี บรรยากาศที่มีความงามอีกแบบนึง ตอนนี้เราเดินมาแล้วมาเจอต้น นางพญาเสือโคร่ง สวยนะครับกำลังบานพอดีเลย แล้วก็มันจะนางพญาเสือโคร่งเนี่ย ถ้าอยู่ในสายหมอกเนี่ย ก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ลองชมเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงยอดภูชี้ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 6:30 นนะครับ พระแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น วันนี้ทะเลหมอกกำลังดีครับ ก็มองเห็นทะเลหมอก แล้วก็มีทิวเขา ผมว่าขนาดนี้กำลังสวยกำลังถ่ายรูปสวย เดี๋ยวพอแสงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นแสงกระทบกับทะเลหมอก สวยงามครับ อีกแป๊บหนึ่ง เราจะรอดูว่าวันนี้เราจะเห็นดวงอาทิตย์ ขึ้นจากขอบฟ้าไหม แล้วเรามารอดูครับ สวยงามครับ วันนี้เราก็เดินมาถึงตรงจุดสุด ของภูชีดาว จะมี เป็นจะแง่หน้าผายื่นออกไปนะครับ นี่ครับด้านนี้ครับ ด้านหลังเนี่ยครับ เข้าไปเลยครับ ตรงแท่น หน้าผานี่นะครับ จะมีหลัก บอกนะครับว่า แบ่งเขตแดน ฝั่งไทยกับฝั่งลาว แบ่งแนวสันเขานะครับ ครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าประทับใจครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้ ธรรมชาติเป็นใจให้กับผม ความงามของธรรมชาติเนี่ย แต่ละวินาทีแต่ละวัน ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้อาจจะเป็นดวงโชคดีของเรา วันนี้เราได้มาเจอธรรมชาติที่สวยงาม ที่มันพอดีพอเหมาะนะครับ ดูแสงพระอาทิตย์ ดูยอดเขาดูทะเลหมอก สวยงามครับวันนี้ ผมยิ่งอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันรักษาธรรมชาตินะครับ คือเรามาเที่ยว เราอยากเห็นธรรมชาติสวยงามอย่างนี้ เราก็ต้องช่วยกันรักษา ให้ยาวนานตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง
อันนี้ จังหวะนะครับ ตอนเราเดินทางกลับเราได้มาเจองานประเพณีปีใหม่ม้งนะครับ เขาดูว่างานปีใหม่ของชาวม้งเนี่ยเขาจะมีการละเล่น ต่างๆลองดูนะครับว่าเป็นประเพณีหนุ่มสาวก็ได้มาเจอหน้ากัน ลองเยี่ยมชมในดูในงานนะครับว่า ประเพณีของเขามีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนก็แต่งตัวกันสวยงามครับผู้ชายก็แต่งตัวกันหล่อเลยนะครับ ผู้หญิงก็แต่งตัวสวยครับวันนี้เป็นชุดประจำพื้นเมืองประจำเผ่า ลองดูนะครับ